พยาธิเม็ดเลือดนะคะเป็นสิ่งมีชีวิตเล็กๆจำพวกประเภทโปรโตซัวแล้วก็ริกเก็ตเซียค่ะที่เมื่อเข้าไปสู่ร่างกายแล้ว จะทำให้เกิดการทำลายของพวกเม็ดเลือดแดงเม็ดเลือดขาวแล้วก็เกล็ดเลือดนะคะโดยการติดตัวพยาธิเม็ดเลือดนะคะจะเกิดจากการกัดของพวกเห็บหมัด โดยเมื่อเห็บหมัดกัดสัตว์เลี้ยงของเราแล้วอะค่ะเขาก็จะปล่อยตัวพยาธิเม็ดเลือดเนี้ยค่ะเข้าสู่ระบบหมุนเวียนเลือดของร่างกายอะค่ะ โดยอาการส่วนใหญ่แล้วอะค่ะเราจะพบว่าสัตว์จะมีอาการซีด ซึ่งนอกจากอาการซีดแล้วอาจจะมีอาการโดยทั่วไป เช่น ซึมไม่กินอาหารหรือมีไข้ได้ค่ะ โดยอาการหรือความรุนแรงก็จะแตกต่างกันไปจากการติดของตัวพยาธิเม็ดเลือดนะคะ ดังนั้นนะคะการป้องกันเห็บหมัดจึงเป็นสิ่งสำคัญนะคะ เนื่องจากว่าประเทศไทยเราอะค่ะมีสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมต่อการเจริญเติบโตของเห็บหมัดนะคะ แต่การป้องกันเห็บหมัดอะค่ะไม่ได้หมายความว่าเราจะสามารถป้องกันการติดเชื้อพยาธิเม็ดเลือดได้ 100% นะคะ เนื่องจากว่าเห็บหรือหมัดจะตายก็ต่อเมื่อตัวเห็บหมัดนั้นนะคะ ได้ทำการกัดสัตว์เลี้ยงเราก่อน ถึงจะมีการดูดซึมยาเข้าไปในกระแสเลือดของตัวเห็บหมัดทำให้เห็บหมัดเกิดการตายได้ โดยเห็บหมัดระหว่างที่เขากัดสัตว์เลี้ยงของเราอะค่ะ ต่อให้เขาได้รับยาเข้าไปในตัวก็จริง แต่ระหว่างที่เขาได้รับยานั้น เขาก็สามารถปล่อยพยาธิเม็ดเลือดไประหว่างที่เขาดูดเลือดได้เช่นกัน ดังนั้นต่อให้เรามีการป้องกันเห็บหมัด 100% ทุกๆเดือนแล้วก็จริงอะค่ะ สัตว์เลี้ยงของเราก็ยังมีโอกาสติดพยาธิเม็ดเลือดได้ ดังนั้นหมอจึงแนะนำให้มีการตรวจเลือดหรือว่าตรวจสุขภาพเป็นประจำอะค่ะ เพื่อเป็นการสกรีนนิ่งว่าสัตว์เลี้ยงของเรามีการติดพยาธิเม็ดเลือดหรือเปล่าค่ะ